รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ มาติดตามข่าวสารในสวัสดีสถานีข่าวทางช่องสวัสดีไลน์ไทย HD ทางสถานีโทรทัศน์ดาวเทียม IPM และทางเคเบิลทีวี 4Z ทั่วประเทศนะครับ วันนี้อยู่กับผมนพวัฒน์อภิพัฒน์เดชากุลครับ วันนี้มีหลากหลายข่าวสารให้น่าติดตามครับ จะเป็นอย่างไรไปติดตามข่าวแรกกันเลยครับ
ดีอีเอส และดีป้าเปิดโครงการ depa THAI GAME INDUSTRY TO GLOBAL ตั้งเป้าผลิตบุคลากรเข้าสู่อุตสาหกรรมเกมไทย และส่งเสริมให้ผู้ประกอบการไทย พร้อมสำหรับการแข่งขันในระดับสากล ชี้เกมคือส่วนหนึ่งของดิจิทัลคอนเทนต์ เป็นอุตสาหกรรมใหม่ที่มีศักยภาพ และสามารถขับเคลื่อนเศรษฐกิจดิจิทัลไทยในอนาคต นอกจากนี้ดีป้ายังมองเห็นโอกาสของอุตสาหกรรมดิจิทัลคอนเทนต์และอุตสาหกรรมเกมในระยะยาว โดยวางแผนลงทุนในโครงการ Thailand Digital Valley พื้นที่อาคาร TDV4 เพื่อดึงดูดนักลงทุนและนักพัฒนาในอุตสาหกรรมดิจิทัลคอนเทนต์ โดยเฉพาะเกมและ e-สปอร์ต
ก็ธุรกิจเกม รวมถึงธุรกิจแอนิเมชันนะหรือคอนเทนต์ต่างๆเนี่ยก็เป็นธุรกิจสำคัญ ปีหนึ่งก็ประมาณ 40,000 ล้านบาทในประเทศนะครับ ผมคิดว่าเราก็ต้องส่งเสริมธุรกิจนี้ให้เติบโตอย่างแข็งแกร่งนะแล้วก็ที่สำคัญต้องให้คนไทยเนี่ยสามารถพัฒนาทักษะในการ ทำเกมใหม่ๆเองได้ แล้วก็สามารถมีบริษัทของคนไทยที่ผลิตเกมดีๆนะไปแข่งขันกับต่างประเทศได้นะอย่างน้อยในประเทศเราก็ต้องสร้างธุรกิจนี้ให้ได้นะครับ ซึ่งรัฐบาลก็สนับสนุนเต็มที่นะครับโดยทำงานร่วมกับดีป้าวันนี้ ก็เป็นโครงการเปิดตัวที่เราจะสร้าง Ecosystem นะก็จะมีคนมาร่วมโครงการประมาณ 50,000 คน ครับแล้วก็มีบริษัทที่จะเข้ามาร่วมโครงการนี้ประมาณ 500 บริษัทนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นก้าวสำคัญในการ ส่งเสริมธุรกิจเกมในประเทศไทยให้เติบโตต่อไปให้ได้นะครับ อันดับแรกเลยเรามองว่าธุรกิจเกมต้องเติบโตนะเป็นรายได้ให้กับของคนไทยเองนะซึ่งผมเชื่อว่าในอนาคตเนี่ยต้องเติบโตไปถึงเป็นแสนล้านในเร็วนี้นะครับ และที่สำคัญเราก็อยากจะให้มีบริษัทผลิตเกมที่เติบโตและไปแข่งขันกับบริษัทต่างชาติได้นะครับ เพราะวันนี้เนี่ยธุรกิจเกมส่วนใหญ่เป็นของบริษัทจากต่างชาตินะครับ เราอยากให้คนไทยเราทำได้ เพราะคนไทยเนี่ยทำสู้ได้แน่นอนนะครับ แต่เราขาดการสนับสนุนครับนี่รัฐบาลจะลงมาดูเรื่องนี้อย่างจริงจังนะครับ แล้วจะต้องมีกองทุน เข้ามาส่งเสริมด้วยนะครับ มีเงินสนับสนุนเพื่อให้ธุรกิจใหม่ๆ ที่เรียกว่าสตาร์ทอัพเนี่ยในด้านเกี่ยวกับเกมเกี่ยวกับคอนเทนต์ต่างๆเนี่ยสามารถ พัฒนาธุรกิจออกไปแล้วก็ทำธุรกิจให้แข่งขันได้
ครับปกติเราก็จะใช้หลักสูตรที่เรียกว่าการเรียนนอกห้องเรียนนะครับเพราะฉะนั้นสมาชิกเนี่ยหรือพันธมิตรเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทางสมาคมเกมเองหรือผู้ประกอบการที่เป็น licensor publisher เองเนี่ยจะร่วมกับพัฒนาหลักสูตรที่ใช้ได้จริงสำหรับคนที่จะมาเรียนที่มีเป้าหมายประมาณสัก 50,000 รายนะครับ ส่วนภาคธุรกิจเนี่ยเราทำงานกับ investor ตัวจริงนะครับในการที่จะมาอยู่ในกระบวนการ accelerate ผู้ประกอบการเหล่านั้นในการดำเนินธุรกิจเป็นผู้ประกอบการเกมได้จริงครับ ช่องทางมีทั้งของทางกระทรวง DE เองนะครับทางเว็บไซต์นะครับหรือแม้แต่ทาง depa เองก็เข้าไปให้ทั้ง Facebook หรือแม้แต่ทางเว็บเพจของทางรายการนี้หรือโครงการนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นทาง depa Game Academy ออนไลน์นะครับโครงการเรียนเป็น Open Platform นะครับเพราะฉะนั้นสามารถเรียนได้เลยวันนี้ถ้าเกิดว่าเข้าไปในตัว Game Academy ออนไลน์แล้วของ depa นะครับก็จะเห็นว่าเปิดรับสมัครแล้วก็เรียนได้ในแต่ละหลักสูตรครับ
ก็คิดอยู่นะกำลังศึกษาอยู่ว่าจะใช้เงินจาก ส่วนไหนนะครับแต่คิดว่าจำเป็นที่วันนี้ เราต้องมีนโยบายที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจ ดิจิตอลนะรวมถึงพวกซอฟต์พาวเวอร์ต่างๆส่งเสริมวัฒนธรรมไทย ภาพยนตร์ไทยนะเกมของคนไทยนะครับ เพื่อจะส่งเสริมให้คนเนี่ยรู้จักประเทศไทยเรามากขึ้นนะเศรษฐกิจต่างๆก็จะได้ดีขึ้น ซึ่งวันนี้มันต้องมีหน่วยงานมารองรับแล้วก็หากองทุนมาสนับสนุนธุรกิจของคนไทยที่เกิดขึ้นใหม่ๆเพราะว่าถ้าเราไปพึ่งกับ การกู้เงินสถาบันการเงินหรือการลงทุนในช่องทางปกติมันทำได้ยากเพราะธุรกิจใหม่ๆเนี่ยธนาคารก็ไม่กล้าปล่อยกู้ใช่ไหม นักลงทุนก็จะมีแต่เจ้าสัวไม่กี่รายมาทำกันเราก็อยากให้คนรุ่นใหม่เนี่ยมีเงินทุนไปทำธุรกิจ นะซึ่งอันนี้ผมคิดว่าเป็นนโยบายสำคัญของพรรคพลังประชารัฐที่เราคิดอยู่และเราจะผลักดันเรื่องนี้แน่นอนนะครับ
ขออนุญาตนะครับก็ในรายละเอียดเนี่ยจริงๆแล้วก็ถ้าเป็นการเรียนนะครับก็มีตั้งแต่นักเรียนหรือบุคคลทั่วไปวัยอุดมศึกษาหรือมหาวิทยาลัยก็ได้นะครับ สำหรับคนที่เป็นนักธุรกิจ500รายเนี่ยก็คือผู้ที่พร้อมจะเป็นผู้ประกอบการแล้วเรียกว่า Game Developer หรือจะ launch โครงการเกมนะครับส่วนบริษัทที่ตั้งแล้วก็คือการลงทุนนะมันก็มีหลายระดับอันนี้บริษัทที่ท่านรัฐมนตรีนำเรียนเนี่ยในอนาคตก็ต้องไปพัฒนาต่อว่ามีระดับไหนเช่นเป็น Idea Stage หรือเป็นระดับที่ growth แล้วหรือระดับที่ไปต่างประเทศแล้วเป็นต้นนะครับขอบคุณครับ
และหมดเวลาลงแล้วครับในสวัสดีสถานีข่าววันนี้ครับเจอกันได้ใหม่ในครั้งหน้าวันนี้ผมนพวัฒน์อภิพัฒน์เดชากุลพร้อมทีมข่าวลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ